เตรียมลาวงการ เบิ้ล ปทุมราช ประกาศอีก 2 ปีขอพักไปมีชีวิตส่วนตัวแฟนเพลงใจหวิว เบิ้ล ปทุมราช ประกาศอยากมีชีวิตส่วนตัวขอสู้อยู่กับแฟนเพลงอีก 2 ปีทำเอาแฟนๆ ใจหวิวแห่กันเข้าไปใส่ ติ่งกำลังใจและไถ่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นหนุ่มเบิ้ลจึงตัดสินใจแบบนี้ เป็นนักร้องหนุ่มลูกทุ่งอินดี้ที่แฟนๆ ล้นหลามสำหรับหนุ่มเบิ้ล ปทุมราชที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร งานไหนแฟนๆ ก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีจนงานแน่นจุกๆ ติดต่อกันหลายต่อหลายปี แต่ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหนุ่มเบิ้ล เพราะอยู่ๆ เจ้าตัวก็ออกมาประกาศกับแฟนๆ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @ble_patumrach_smiles ข้อความว่า ผมอยากตอบแทนแฟนคลับของผมให้ได้มากที่สุดตอบแทนคนร่วมงานให้เขาอยู่ได้จริงๆ ผมอยากพัก ผมอยากไปมีชีวิตส่วนตัวอยากทำธุรกิจส่วนตัวพักผ่อนอยู่กับครอบครัวจริงๆ ขอสู้อีกสัก2 ปี ผมจะจดจำทุกคนตลอดไป ทำเอาแฟนๆ ของเบิ้ลต่างก็ใจหายพากันเข้ามาส่งกำลังใจเพราะไม่รู้ว่านักร้องหนุ่มไปเจออะไรมา บ้างก็เข้ามาบอกว่าเคารพการตัดสินใจของเบิ้ลแต่ยังจะสนับสนุนเบิ้ลต่อไป